และนี่คือความโกงของอันเลน patch หน้าครับเมื่อใช้ร่วมกับไอเทม Gaia ปรับใหม่ ถ้าให้สรุปสั้นๆ คือยิ่งเลือดน้อยยิ่งเด้งเลือดแรงครับผมก็จะเหมาะกับ tank หรือ fighter ที่มี skill ในการช่วยเด้งเลือดนะครับโดยเฉพาะอันเลนเนี่ยเท่าที่ผมไปลองเล่นในเซิร์ฟ test นะครับขอแค่ได้ตีนะครับฮีโร่ตัวนี้แทบจะไม่ตายเลยนะครับผมโดยสำหรับในภาพที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเพิ่มเลือดให้สกัดเรื่อยๆเนี่ยต่อให้ป้อมตีผมทั้งวันทั้งคืนนะครับอันเลนก็น่าจะยังไม่ตายนะครับคือพี่แกดูดเลือดแรงมากจริงๆครับผมก็ในวันนี้ผมก็จะมา test ทดสอบพลังของอันเลนในเซิร์ฟ test กันด้วยนะครับด้วยเซตไอเทมรูนพลังแฝงตามนี้เลยครับผมโดยอันเลนกึ่งแท้งตอนนี้ได้รับความนิยมในเซิร์ฟไทยอย่างมากนะครับและผมเชื่อว่าถ้าได้ Gaia ปรับใหม่เข้าไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่านัวแน่นอนใครพร้อมจะไปดูอันเลน Gaia ปรับใหม่แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปกันเลยครับผม Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นและกองทัพเหล่าคอสเพลเยอร์สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ10ที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเทสเบต้าเวียดนามนะครับและวันนี้ผมมาทดสอบพลังของเกราะเขียวที่กำลังจะปรับใหม่นะครับโดยความสามารถที่โดดเด่นมากๆนั่นคือถ้าฮีโร่เราเลือดยิ่งน้อยยิ่งเด้งเลือดเยอะครับผมก็จะเหมาะกับพวก fighter ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นฟอเรนติโนทาร่านะครับหรือแม้กระทั่งอันเลนอย่างเรานะครับผมบอกเลยว่า patch หน้าสนุกแน่นอนครับตระกูล fighter ทั้งหลายแต่จังหวะนี้ขอฟันใส่แอดทิดก่อนฮะโดยในเกมนี้ผมจะเลือกออกเกราะเขียวเนี่ยชิ้นที่2หลังจากรองเท้าเลยนะครับเพราะว่ารีบจัด <laughs> แต่ถ้าเป็นแบบว่าเดี๋ยวนะผมว่าช็อตนี้ เรามี XQ ใส่สุดครับผมเรียบร้อย กดดันไปก่อนเลย 1-0 และได้เป็นรองเท้ามาแล้วครับผมไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็น Gaia เลยนะครับเพราะว่าอยากรู้ไง <laughs> ว่าแบบว่าการ trade อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เราแบบเด้งเลือดเยอะแล้วอึดขึ้นแบบอมตะเลยจริงๆไหมนะครับผมเพราะว่ามันมีคลิปหลายๆคลิปนะครับที่ลงในแอปดำนะโอ้โหออกแนวแบบจะไม่ตายกันเลยนะครับสำหรับอันเลนนะก็เดี๋ยวผมในเกมนี้มาลองเล่นให้ดูนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เซิร์ฟไทยอ่ะ เม็ดส้มเนี่ยเขาก็เล่นสายแบบกึ่งแท้งกันแล้วนะพวกแบบคิล้วนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมส่วนใหญ่จะมาแบบว่าของแท้งนะครับแล้วก็ใช้ดาบสายฟ้าเนี่ยทำ damage นะครับเพราะว่าด้วยรูปแบบการโจมตีของอันเลนนะครับตีไป1ครั้งเนี่ยเขาจะตวัดดาบ2ทีเพราะฉะนั้นเนี่ยดาบสายฟ้าเนี่ยมันจะออกเร็วขึ้นนะครับ damage มันจะมาโกงกว่าฮีโร่ตัวอื่นจังหวะนี้เพื่อนเราตีได้ครับถือว่าอุ่นใจเลยทีเดียวมีเพื่อนอยู่ใกล้นะมาเด บวกแล้วเปล่าบวกแล้วเปล่า เราครึ่งหลอดแต่เราก็สู้นะครับแต่เขาไม่สู้เราเลย เศร้าว่ะ เล่นอันเลนนี่มันต้องมีแบบคนยืนให้เราตีนะมันถึงจะสนุกนะครับเพราะว่าอันเลนเนี่ยยิ่งได้ตียิ่งเก่งนะครับผมแล้วพอเราใช้ Gaia แบบใหม่ที่ช่วยเสริมการเด้งเลือดให้แรงขึ้นไปอีกเวลาเราเลือดน้อยๆนะครับโอ้โห อยากให้เข้าไทยไวๆอ่ะนะครับสนุกแน่นอนมาเป้าแอททริสบวกหน่อยไหมเราครึ่งหลอดเองนะ เราใกล้ตายแล้วเพื่อนบวกไหมโอ้โหอะไรวะ โคตรฟอนเลยอ่ะนะครับ เฮ้ย ผมว่า mage คนนี้เอาเรื่องมา mage ให้กูตีหน่อยกูไหว้ละกูไหว้ละกูขอร้องละบวกกูหน่อยนะ อย่างนั้นแหละมันต้องอย่างนั้นแหละเพื่อนมันต้องอย่างนั้นล่ะแต่เราก็ไม่มีแบบ skill ที่จะฉุดรั้งเขาไว้แล้วเราต้องปล่อยเขาไปแม้ว่าใจยังรักอยู่อะไรวะเนี่ยในเมื่อเขาไม่อยากบวกก็หาตังกันไปก่อนก็แล้วกันนะครับอยากเห็น Gaia กับดาบสายฟ้าไวๆแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับไบรท์เพื่อนไม่ต้องเข้าไป เขาไม่บวกกันได้ง่ายๆหรอก <laughs> ตีไปครับผม ตี creep ก็ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เหมือนกันนะเนี่ยฟาร์มยาวไปครับคุณผู้ชมการที่เราออกเป็นเกราะเขียวชิ้นแรกแบบนี้ damage ก็จะดูแบบ น้อยๆนิดนึงนะ ขอให้คุณผู้ชมอดทนไปพร้อมกับผมนะครับ <laughs> หรือถ้าใครใจร้อนนะครับอาจจะกรอคลิปไปข้างหน้าก็ได้นะคลิปข้างหน้าน่าจะสนุกกว่าแน่นอนนะครับตอนนี้ผมขอฟาร์มก่อนนะฮะแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองตีค่อนข้างเบา เบาๆนะครับผมแล้วเกราะเขียวเรามาแล้วครับจังหวะนี้ใครอยากบวกกับพี่ก็เข้ามาได้เลยนะฮะ แต่ข้อเสียของอันเลนก็คือต้องได้ตีนะครับโอเค ได้อยู่ครับจังหวะนี้คือเราก็จะแพ้พวกฮีโร่ที่แบบจุกเก่งๆพวกไฮยาเตะอะไรประมาณนั้นนะครับคือถ้าจุกไปจุกมาจนตัวเราไม่ได้โจมตีเนี่ยก็คือแบบอันเลนจะกลายเป็นไก่ไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นฮีโร่ประมาณแบบตู้เย็นเคลื่อนที่แล้วเราได้ตีเยอะๆเนี่ยอันเลนชอบมากนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบผู้เล่นแอดชิดคนนี้เท่าไหร่นะเขาไม่บวกกับผมเลย <laughs> ดูดิเขาแบบ หนีอย่างเดียวเลยนะ ยังไงหันดาบมาแล้วหันถอยหันดาบแล้วหันถอยมาดิครับ แล้วเขาเอาเราแค่นี้จริงๆนะเขาแบบมาแบบพอกระเทินมากๆนะครับจังหวะนี้สัมผัสได้ถึงลิงสัมผัสได้ถึงลิงเข้ามาดิครับโอหังแน่จริงก็เข้ามา เว้ยโชว์พลังแห่งเกาะเขียวแล้วเว้ยถึงแม้เราจะตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ก็ตามแต่พลังแห่งเด้งเลือด แต่เลือดกูก็น้อยเกินนะเอาจริงนะเลือดกูน้อยเกินไปครับพี่ชาย ผ่านเปล่า ก็ตามมาดิครับ โอ้แต่ว่าขอบคุณพี่โตนะที่ช่วยหยุดให้นะครับถ้าเขาตามจริงผมว่าน่าจะเลี่ยงอยู่นะครับเลือดเราน้อยเกินไป เอ๋ว่าแต่ พี่โตรอดป่ะพี่โอ้เขาตามสุดเหมือนกันนะครับเมด เราไม่มีอะไรจะไปช่วยแล้วอะ <laughs> ไม่มีการแบบเด้งลงเด้งเลือดจากคลิปด้วยนะครับการที่อาเลนจะเด้งเลือดได้เนี่ยต้องตีคนเท่านั้นแล้วตรงนี้มีต้นไม้มาด้วยครับ ขอเล็งเมดกันแล้วกันนะโอ้โหแต่พี่โตยังอยู่ไงกูงงตรงนี้แหละนะครับจะอึดไปไหนนะครับ TRS Doiser นะครับผมซึ่งแต่เท่าที่ผมเล่นในแรงมาก็ อึดจริงนะครับโตโร่เวลาเจอแล้วแบบไม่อยากจะยุ่งด้วยนะมันตายยากเกินไปนะครับช่วงนี้ ลองซอยพี่ต้นไม้หน่อยครับพลัง Gaia จะพาเรารอดหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่ามีทางด้านของแอซิดมา1 ลุม 2จังหวะนี้แล้วเรายังอยู่แล้วยังตีดูดเลือดคืนมาได้เรื่อยๆครับโอ้โหแล้วเขาจะหนีไปไหนมานาหมดแล้วแล้วสโลไปจังหวะนี้ต้นไม้มีล้างครับโอ้โห ผมก็งัดไม่ทันเช่นเดียวกันนะครับต้องขอโทษคนดูด้วยนะฮะแต่จากการทดสอบเมื่อกี้โอ้โห Gaia ชิ้นเดียวก็แบบเด้งเลือดสนุกแล้วนะ ขอแค่ได้ตีนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหนะกูไม่ได้ตีไง กูลงมาตีต่อแล้วกูโดนลุม3แล้วกูโดนลุม4กูยังอยู่แล้วกูยังอยู่กูยังเขงแล้วกูเด้งเลือดแล้วกูยังเอาแล้วกูยังซอยแล้วกูไม่ได้ตีแล้ว ไปลุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมจังหวะเมื่อสักครู่นี้คือไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับอันเลนเกราะเขียวนะฮะ ขอแค่ได้ตีอะผมว่าแบบตายยากมากนะครับและตอนนี้เราได้มาเป็นดาบสายฟ้านะครับตอนนี้ damage เราจะแรงขึ้นนะครับผมขอเล็งไปที่ตัวแบบเลือดน้อยๆก่อนนะฮะซอยไปจังหวะนี้แล้วยก skill 1 stun ครับผมเรียบร้อยตัวแตกแล้วขอสับต่อเลยก็แล้วกันครับผม โดน stun อะไรไม่สนใจครับขอได้ตีหน่อยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่า เลือดผมแทบไม่ลดเลยอะนะครับจังหวะนี้ execute ปิดไป2ตัวแล้วซอยต่อไปที่ลิงวัดหนังบอกเลยว่า patch หน้าไม่มีที่ยืนของ assassin ครับ เป็นยุคของ fighter โอ้โหเลือดกูไม่มีวันลดเลยมั้งนะครับ นี่ขนาดเลือดยังไม่น้อยนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าเลือดเรายิ่งน้อยเนี่ยมันจะยิ่งเด้งเลือดเยอะนะครับโอ้โหแต่ตอนนี้แบบครึ่งหลอดก็เด้งเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอตีบ้านฮะ ไรซอยไปซอยไปสวยครับ ขีบเข้าเป็นที่เรียบร้อยครับขออนุญาตตีบ้านก่อนก็แล้วกันนะจังหวะนี้ เอาว่ะ จะจบเกมกันเลยหรือเปล่า <laughs> ก็ไวไปนะครับ ออกมาดิอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นแหลมๆนิดนึงนะเพราะว่าผมอยาก test พลังของ Gaia นะครับ ลิงโดนไปแล้วครึ่งหลอดนะครับจังหวะนี้ปุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันโอ้โหมันหายตัวไปไหนวะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเร็วกว่านี้คิโตคุงปั๊บโอ้โหยังไม่ตายครับ ขอแค่ได้ตีขอแค่ได้ซอย ขอซอยเด้งเลือดหน่อย ไอ้เชี่ยผมว่ามันโกงเกินว่ะ Gaia แบบใหม่ผมว่ามันเวอร์ไปนะ เข้าไทยอาจจะต้องแบบ nerf นิดนึงไหมหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันก็เป็นความสนุกของ fighter แล้วก็ความสนุกของแท้งนะครับหลังจากที่แบบว่าเป็น patch ของ carry อะไรประมาณนั้นใช่ไหม สายแท้งอาจจะบอกว่าเฮ้ยขอให้แท้งแบบอึดๆเด้งเลือดเยอะๆบ้างนะครับแต่ผมมองว่าแท้งก็ได้ประโยชน์แต่คนที่ได้ประโยชน์เยอะกว่าคือ fighter นะครับยุคแห่ง fighter จะกลับมาอีกครั้งนะครับแบบเนี้ยก็เดี๋ยวผมขอความเห็นของคุณผู้ชมหน่อยนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับ Gaia แบบใหม่แบบนี้นะครับเลือดยิ่งน้อยยิ่งเด้งโหดชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับผมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะเผื่อว่า GM เข้ามาเห็นแล้วก็จะได้แบบเอาไปปรับใช้นะครับตอนเข้าเซิร์ฟไทยอะไรอย่างนี้ ซอยครับขออนุญาตซอยครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย damage เขาเริ่มแรงครับผมอาจจะต้องตั้งหลักนิดนึงนะครับ ตีหลังไปครับจังหวะนี้เราหนืดจัดๆด้วยพลังแห่ง Frost Hammer ครับผมไอเทมนี้นี่เหมาะกับอันเลนสุดๆนะฮะยก stun ไปแล้วตีนัวตีหนืดครับ เหลือต้นไม้ฮะจังหวะนี้ โอ้โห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 ซีซีพี่เยอะจัดๆนะฮะ triple kill มาครับจังหวะนี้แต่เราจะไม่กลับบ้านนะครับเราจะหาตังค์กันต่อไปเพราะว่าไอเทมชิ้นถัดไปนะครับจะมาเป็นสร้อยเขียวที่เขามีการปรับใหม่นะเราจะมีเกราะแล้วก็เกราะต้านเวทให้ด้วยนะครับรวมถึงตอนเข้า fight เนี่ยก็มีเด้งเลือดให้ 1% นะครับแต่ว่าถ้าออก fight เนี่ยจะเป็น 4% น่าสนใจมากๆสำหรับ fighter แล้วก็แท้งนะครับเดี๋ยวเรามากวนตีนฝั่งตรงข้ามดีกว่านะครับแกล้งหลุดแกล้งหลุดดูที่จะลุมเปล่า เขาก็บวกเป็นเหมือนกันนี่หว่าแอซิคนนี้ เลือดเราน้อยเหมือนกันครับแต่ว่ามีพี่โตช่วยอยู่ครับจังหวะนี้แล้วพี่โตเข้ามาแล้วเราเข้าไปซอยอยู่ข้างในซอยเขียวมาพอดีครับจังหวะนี้แล้วโดนรุม 3-1 แล้วเลือดเรา ยังไหวอยู่ กูไหวได้ยังไงก็ไม่รู้แต่กูยังไหวอยู่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยคงตัวแตกไปแล้วแล้วสับต้นไม้ โอ้โหเรื่องยังมี ulti อีกเนเธอเรียม แรงกว่านี้ได้ไหมครับคิริโตะคุงเร็วกว่านี้แรงกว่านี้ มาดิว่า แล้วหมดตี้สปอร์ตไปดีครับผม อ๋อนี่สินะพลังที่แท้จริงของอันเลนอ้าว ลิงแม่งเดินผ่านกูไปเลย <laughs> ลิงไม่สนใจกูเลยนะครับมีแต่แอทิตที่สนใจเราในตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอันเลนกับเกราะเขียวแบบใหม่และสร้อยเขียวนะครับผมเอาเรื่องนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูตอนเข้าเซิร์ฟไทยอีกทีว่าจะเข้าไปแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับบางทีเขาอาจจะ nerf ก่อนก็ได้นะครับผม ตุ้มแล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่อันเลนคนนี้นั่นเองนะครับผมก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ